เช้านี้ฤกษ์งามยามดีเวลาตีห้าสิบเก้านาทีนายทักษิณชินวัตรพร้อมกับคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครก่อนที่จะเดินทางด้วยเครื่องบินส่วนตัว เอ็ม เจ ไปยังจังหวัดเชียงใหม่โดยนายทักษิณเดินทางด้วยรถตู้เบนซ์สีดำทะเบียนพสำเภาสบฤษีหนึ่งสี่หนึ่งสี่ซึ่งลงจากรถสวมเสื้อโปโลสีน้ำเงินกางเกงขายาวสามารถเดินได้ด้วยตัวเองไม่ต้องนั่งวีลแชร์ซึ่งเป็นการปรากฏตัวครั้งที่สองนอกบ้านจันทร์ส่องหล้าหลังจากเมื่อวานนี้ปรากฏตัวที่วัดราชบพิตรโดยที่เมื่อวานนี้ไม่ได้ใส่เฝือกคอแต่วันนี้พบว่ามีการใส่เฝือกอ่อนที่คออยู่ทันทีที่เข้าไปได้สักการะศาลหลักเมืองตามขั้นตอนห้าขั้นตอนโดยเริ่มจากไหว้หอพักพุทธรูปองค์หลักเมืองจำลองพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองซึ่งเป็นเทพรักษ์คู่ศาลหลักเมืองและเข้าไปสักการะองค์หลักเมืองจริงต่อด้วยไหว้หอเทพรักษ์ห้ากันและเติมน้ำมันตะเกียงรวมเวลากว่า ยี่สิบหก นาที จากนั้นนายทักษิณได้เดินออกจากประตูศาลหลักเมืองเตรียมเดินทางกลับสื่อมวลชนทักทายเรียกว่าท่านนายกทักษิณคะก่อนนายทักษิณจะหันมามองและยกมือไหว้ทักทายพร้อมกับขึ้นรถเดินทางออกไปทันทีในเวลาตีห้าสี่สิบห้านาที
นี่นะคะ
เสื้อสีน้ำเงินเลยค่ะ ซึ่งระหว่างที่อยู่ในรถตู้นายทักษิณได้นั่งฝั่งซ้ายด้านหลังของคนขับโดยมีนางสาวแพทองธารนั่งด้านข้างขณะนั้นนายทักษิณได้มองออกมาแต่ไม่ได้หยุดทักทายสื่อมวลชนโดยนายทักษิณเดินทางต่อไปยังจังหวัดเชียงใหม่ภารกิจหลักคือการกลับบ้านเกิดไหว้เชงเม้งซึ่งยังมีอีกหลายภารกิจเช่นพรุ่งนี้ตอนเช้าไปดอยสุเทพเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดจากนั้นต่อด้วยตลาดวโรรสซึ่งถือเป็นตลาดที่ตระกูลชินวัตรจะเดินทางมาทุกครั้งที่ได้มาเชียงใหม่รับประทานอาหารกลางวันที่ซอยเสมอใจและเดินทางต่อไปยังแม่ออนที่ตั้งสุสานฝังศพของนายเลิศชินวัตรและนางยินดีชินวัตรซึ่งก็เป็นผู้ที่เป็นพ่อและแม่ของนายทักษิณต่อด้วยวัดโรงธรรมสามัคคีอำเภอสันกำแพงทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษซึ่งจุดนี้จะมีมวลชนเสื้อแดงหรือ เอฟ ซี ของคุณทักษิณมาต้อนรับด้วย